ความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิม คือเดิมนั้นเนี่ยนะโมเดลในการพัฒนาเศรษฐกิจของเราเนี่ยเราเน้นสิ่งที่เราเรียกว่าโมเดล supply chain โมเดลเนี่ยกำลังจะไปยากละเพราะว่ามันเกิดสงครามการค้าเนี่ยระหว่างกันนะ โมเดลใหม่เนี่ยนะฮะมันมันจะกลายเป็นว่าเราเองยังไม่ได้ตั้งหลักเลยว่าเราจะข้ามไปโมเดลใหม่เนี่ยได้อย่างไรซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับมีการขยับการลงทุนเนี่ยออกจากจีนนะเพื่อที่จะหาแหล่งที่มี ค่าแรงผลิตที่ถูกกว่า เวลานี้แนวโน้มของการลงทุนเนี่ยนะที่มาจากต่างประเทศเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของระดับ สินค้าซึ่งมีเทคโนโลยีที่สูงขึ้นไปนะฮะคือในไทยเนี่ยนะฮะการ กระตุ้นเนี่ยให้เด็กของเราเนี่ยเรียนในเรื่องของคณิต วิทยาศาสตร์แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะโอกาสของไทยเนี่ยเวลาเนี่ยที่เข้าจะเข้าไป ในกระบวนการที่จะมีการย้ายการผลิตชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยออกมาจากประเทศจีนเนี่ยมันก็ไม่ได้สดใส
แต่ละเครื่องยนต์ของเราตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ตัวที่น่ากังวลเวลานี้คือส่งออก ส่งออกมันโตแต่มันไม่ได้โต บูมเท่ากับเดิมนะฮะ แต่ตัวที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยเนี่ยนะแล้วเป็นปัญหาซึ่งมันเป็นรากเหง้าในการที่ไปก่อปัญหาอื่นเนี่ยนะก็คือการลงทุนภาคเอกชน การลงทุนน้อยการจ้างงานก็มันก็จะน้อยไปตามนะ
ทีนี้นอกจากสิ่งที่เป็นความเสี่ยงจากข้างนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะเรื่องของความเสี่ยงเรื่องปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วนะคะหันมาดูในบ้านเรานะคะก็มีหลายส่วนที่อยากจะชวนอาจารย์ธีระชัยมองนะคะว่ามีความอ่อนแออยู่ตรงไหนที่น่าเป็นห่วงหรือเปล่าที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในอาการของเศรษฐกิจไทยตอนนี้ค่ะ
ก่อนจะไปคุยถึงเรื่องปัญหาหลักของของภายในของเราเนี่ยนะมันมันมีปัญหาประการหนึ่งคือในแง่ของการปรับตัวนะครับของเศรษฐกิจไทยเนี่ยที่ในความเห็นผมเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้ความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิม คือเดิมนั้นเนี่ยนะโมเดลในการพัฒนาเศรษฐกิจของเราเนี่ยเราเน้นสิ่งที่เราเรียกว่าโมเดล supply chain ต่างชาตินะฮะอาจจะเป็นตะวันตกเนี่ยมาแล้วก็มาลงทุนในประเทศต่างๆในเอเชียประเทศหนึ่งก็ผลิตชิ้นส่วนหนึ่ง อีกประเทศหนึ่งผลิตชิ้นส่วนอีกประเทศอีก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 ชิ้นหนึ่ง
แล้วก็มาประกอบกัน
แล้วมาประกอบกันนะฮะไอ้ตรงนี้
ค่ะ
โมเดลเนี้ยกำลังจะไปยากละเพราะว่ามันเกิดสงครามการค้าเนี่ยระหว่างกันนะ โมเดลใหม่เนี่ยนะฮะมันมันจะกลายเป็นว่าเราเองยังไม่ได้ตั้งหลักเลยว่าเราจะข้ามไปโมเดลใหม่เนี่ยได้อย่างไรนะ แต่นี่ กรณีของการ ลงทุนเนี่ยซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับมีการขยับการลงทุนเนี่ยออกจากจีนนะเพื่อที่จะหาแหล่งที่มี ค่าแรงผลิตที่ถูกกว่า ก็ปรากฏว่าประเทศที่ได้อานิสงส์ไปเต็มที่เลยเนี่ยก็กลายเป็นเวียดนาม สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเวียดนามนั้นมีสายเดินรถไฟเนี่ยนะฮะเชื่อมระหว่างเวียดนามตอนเหนือเนี่ยกับจีนตอนใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทจีนขนาดใหญ่เนี่ย ที่จำเป็นจะต้องย้ายออกนอกประเทศเนี่ยไอ้ตัวแม่เนี่ยนะครับย้ายออกมาได้ก่อนแต่พวกซัพพลายเออร์เนี่ยที่ผลิตชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยนะ เขายังไม่จำเป็นต้องย้ายตามมานะฮะเขาสามารถจะส่งชิ้นส่วนเนี่ยเข้ามา ผลิตเนี่ยมาประกอบมาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมาใช้เนี่ยในเวียดนามได้เลยจนกระทั่งเมื่อไหร่ปริมาณการผลิตเนี่ยในเวียดนามเนี่ยสูงพอนะฮะเขาถึงจะไอ้ตัวพวกซัพพลายเออร์ถึงจะมาตั้งไอ้โรงงานเนี่ยผลิตเนี่ยในเวียดนาม อันนี้ลักษณะอย่างนั้นเนี่ยไทยไม่ได้ไม่ได้อานิสงส์เลยทั้งที่เราก็อยู่ไม่ได้ไกลนะ
ค่ะ
นะเพราะว่าเราไม่ได้มีไอ้ไอ้ทางรถไฟ ในในลักษณะที่สะดวกเนี่ยรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมระหว่างไทยเนี่ยขึ้นไป ถึงประเทศจีน นะ ไอ้องค์ประกอบตรงนี้นะฮะซึ่ง ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาว่าเราเองยังค้นหาตัวเองยังไม่พบนะในแง่ที่ว่าเราจะเราจะ พัฒนาแนวทางอะไรเนี่ยที่จะทำให้ไอ้ความ สามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยกลับ เข้ามาได้อีก นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเวลานี้แนวโน้มของการลงทุนเนี่ยนะฮะ ที่มาจากต่างประเทศเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของระดับ สินค้าซึ่งมีเทคโนโลยีที่สูงขึ้นไปนะฮะ ยกตัวอย่างเวลาในประเทศหนึ่งเนี่ยที่มีแนวโน้มจะจะ พัฒนาในแง่ของ ธุรกิจที่เชื่อมโยงไปกับการผลิตชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ ได้ดีเนี่ยประเทศหนึ่งนี่คือมาเลเซีย เวียดนามเวลานี้ก็พยายามที่จะเบ่งตัวเองเนี่ยเข้ามา สองประเทศเนี่ยนะฮะมีคนมีเด็กรุ่นหนุ่มรุ่นสาวเนี่ย ที่สามารถจะเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้เนี่ยในสัดส่วนที่สูงกว่าประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ผมดูตัวเลขแล้วผมตกใจเขาบอกสูงกว่าเป็นสิบเท่าเลยนะ คือในไทยเนี่ยนะฮะการ กระตุ้นเนี่ยให้เด็กของเราเนี่ยเรียนในเรื่องของคณิต วิทยาศาสตร์แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะโอกาสของไทยเนี่ยเวลาเนี่ยที่เขาจะเข้าไป ในขบวนการที่จะมีการย้ายการผลิตชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยออกมาจากประเทศจีนเนี่ยมันก็ไม่ได้สดใสเท่ากับประเทศอย่างตัวอย่างอย่างของมาเลเซีย ส่วนประเทศอย่างอินโดนีเซียเนี่ยเขามีพวกแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่เขามี มีความสามารถในการที่จะดึงดูดนักลงทุนเข้ามาได้อัตโนมัติอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างประเทศอย่างสิงคโปร์นั้นก็เป็นธรรมดาว่าเขามี คนของเขาเนี่ยความรู้ค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นเขาจะเน้น พวกกิจกรรมที่เกี่ยวกับบริการที่มีความซับซ้อนเนี่ยได้มาก นี่คือปัญหาที่ว่าประเทศไทยเวลาเนี้ยคือไอ้ไอ้ตัวความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยเหมือนกับเวลาเนี้ยเราที่มีอยู่เดิมหายไป นะฮะแล้วเรายังหาไอ้ไอ้ความสามารถในการแข่งขันใหม่เนี่ยยังยังไม่ได้ไอ้ส่วนที่มีอยู่แล้วแล้วก็ยังมีอยู่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยคือในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์นะฮะในเรื่องของท่องเที่ยวในเรื่องของอาหารพวกนั้นแต่ว่า value add มันไม่ถึงกับถึงไม่ไม่ถึงกับสูงแล้วมันมันมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งนะฮะของของของกิจกรรมของประเทศส่วนที่จะเป็นอะไรที่มันเป็น เรื่องที่มันจะพาเราเนี่ยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยให้พ้นจากสิ่งที่เขาเรียกกับดักกับดักรายได้ปานกลาง
ค่ะ
เวลานี้เหมือนกับยังยังค้นหาตัวเองยังไม่พบ
ถ้าดูโดยศักยภาพนะคะ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่พบ แต่มีสิ่งที่เป็น แนวทางนะคะ หรือว่าโอกาสบ้างไหม เราอาจจะต้องบ่มเพาะ เราอาจจะต้องสร้างนะคะ แต่มันอาจจะมีฐานอยู่ระดับหนึ่งที่เราจะผลักดันให้มันเติบโตต่อได้ มันคืออะไรคะ เท่าที่อาจารย์ธีระชัยมอง
คือต้องมองก่อนว่าประเทศไทยนั้นมีปัญหาอะไรบ้างนะฮะปัญหาเรามันมาจากในเรื่องของการ
ค่ะ
การดูแลในเรื่องของการศึกษานะฮะการโปรโมทการศึกษาเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้กระตุ้นเด็กของเราเนี่ยนะครับให้มีการเรียนเนี่ยเต็มที่ อาจจะไปเน้นในเรื่อง ในเรื่องของ อะไรหลักการที่เราเรียกว่า ไม่ทิ้งใครไว้ด้านไว้ข้างหลังเนี่ยมากเกินไป
ค่ะ
ซึ่งลักษณะอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้การ การเรียนการสอนเนี่ยนะครับขาดการแข่งขันการ ที่จะพยายามผลักดันเนี่ยนะครับให้เด็กเก่งไปรวมกันเพื่อจะให้แข่งขันกันเนี่ยระหว่างเด็กเก่งเนี่ยนะครับมันก็จะน้อยเกินไป ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาที่ที่ที่เรื้อรังมานาน แล้วเวลานี้คือพอ เรามีปัญหาในแง่ของโครงสร้างปัญหาใหญ่นะของชาติเนี่ย ปัญหามากขนาดนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่า ถึงเวลาทางฝ่ายการเมืองอยากจะแก้ปัญหา ก็มักจะพยายามมองอะไรสั้นๆอยากจะทำอะไรให้มันเกิดผลแบบทันทีปุ๊บปั๊บนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปในเรื่องของการแจกเงิน คือภาคการเมืองเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยนะ ก่อนหน้า รัฐบาลที่แล้วรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะยังไม่ได้เคยเห็นการแจกเงิน ให้กับประชาชนเนี่ยเพื่อเอาไปใช้จ่าย นะฮะเพื่อเอาไปต่อลมหายใจเพื่อเอาไป อุปโภคบริโภคเนี่ย มากเท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในยุคของ รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ ไอ้ตรงนั้นนะอาจจะมีเหตุผลอยู่นะฮะเพราะว่ามันมันมีไอ้ปัญหาโควิดที่ต้องที่ต้อง take care แต่มันทำให้ ภาคการเมืองชักเริ่มมองว่าเออ นะฮะไอ้ลักษณะของการใช้เงินไปลักษณะอย่างนี้มันเห็นผลเร็ว นะฮะแล้วประชาชนเนี่ยก็จะมีความพอใจ ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยที่ทำให้ในแง่ของของการ วางนโยบายมันเลยออกมาเนี่ยเป็นลักษณะนโยบาย short term นะฮะ เล็งผลเร็วเนี่ยมากกว่ายกตัวอย่างเช่นการแจกเงินตามโครงการ Digital Wallet เนี่ยนะฮะตรงนี้นะฮะมันจะต้องหาทางที่จะ แก้ไขปรับปรุงให้ได้ครับ
ค่ะทีนี้คือดังนั้นเราอาจจะไล่ดูเรื่องของปัญหานะคะแล้วก็อาจจะคงถามอาจารย์ถึงแนวทางที่จะเสนอแนะนะคะว่าควรจะแก้ไขหรือว่ามีนโยบายอย่างไรเพื่อรับมือนะคะ นอกจากปัญหาเรื่องของการที่เราอาจจะยังไม่ได้เห็นนโยบายที่แก้ปัญหาระยะยาวมองกันเพียงเพียงแค่นโยบายระยะสั้นของ ฝั่งรัฐบาลแล้วนะคะคือถ้ามามองส่วนที่เป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจนะคะเรามีภาคการส่งออกเรามีภาคของการบริโภคในประเทศเรามีการใช้จ่ายภาครัฐเรามีการลงทุนของภาคเอกชนนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ดูเหมือนว่าแต่ละส่วนเขาก็มีโจทย์มีปัญหาของเขาด้วยเหมือนกันนะคะในบรรดาเครื่องยนต์อาจารย์ธีระชัยมองแต่ละเครื่องยนต์ของเราตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าเรามองเครื่องยนต์เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าปัญหามันมาจากอะไรเราเพียงเครื่องยนต์มันเป็นอาการ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่รู้สาเหตุของไข้ใช่ไหมเครื่องยนต์มันบอกว่าไข้อันนี้ไข้สูงไข้ต่ำ เครื่องยนต์เวลานี้เท่าที่เราสังเกตดูเนี่ยนะ ตัวเลขที่รู้สึกว่าจะเป็นที่พอพอใจของทุกฝ่ายเนี่ยมากหน่อยก็จะเป็นตัวเลข personal consumption การอุปโภคบริโภคส่วนบุคคลเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอการอุปโภคบริโภคตรงนี้เนี่ย เวลาเนี้ยถึงแม้อยู่ในอัตราที่มัน น่าพอใจก็จริงนะ แต่ว่าถ้าเครื่องยนต์อื่นเนี่ยมันมันไปแล้วมันแผ่วลงแผ่วลงเนี่ยนะ เดี๋ยวมันก็จะมากระทบนะ ตัวที่ เป็นตัวที่น่ากังวลเวลานี้คือส่งออก ส่งออกมันโตแต่มันไม่ได้โต บูมเท่ากับเดิมนะ ตัวเลข ท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นที่เป็นที่สบายใจได้เนี่ยก็จริงนะแต่ว่าเราจะเห็นได้ชัดว่าการส่งออกเนี่ยสินค้าที่เราผลิตเนี่ยมันมีความสามารถในการที่จะไปแข่งขันได้เนี่ยน้อยลง เรายังติดอยู่กับไอ้ไอ้ไอ้พวกสินค้าประเภทเดิมเนี่ยนะที่ที่เป็นสินค้า แบบโบราณเนี่ยนะเช่น disk drive นะที่เวลานี้เนี่ยการผลิตและคนเนี่ยใช้ไอ้ไอ้ไอ้คอมพิวเตอร์ที่เป็นลักษณะของแล็ปท็อปหรือตัวคอมเองเนี่ยน้อยลงเวลานี้เขาใช้อะไรที่เป็นมือถือเนี่ยนะขับเคลื่อนนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นในส่วนเนี้ย เป็นปัญหาแหละ ในเรื่องของการส่งออกซึ่งเราต้องหาทางแก้
ค่ะ
ตัวที่มีปัญหาอีกประการหนึ่งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคือในเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐเพราะว่าการเบิกจ่ายงบประมาณมันช้าแต่อันนั้นคงแก้ปัญหาได้นะฮะ แต่ที่ น่ากังวลเนี่ยคือว่างบประมาณของเราเนี่ยเหลือไปเนี่ยในเรื่องของเอาไปใช้ในการลงทุนของเราเนี่ยค่อนข้างจะน้อย แต่ตัวที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยเนี่ยนะแล้วเป็นปัญหาซึ่งมันเป็นรากเหง้าในการที่ไปก่อปัญหาอื่นเนี่ยนะฮะ ก็คือการลงทุนภาคเอกชน การลงทุนน้อยการจ้างงานก็มันก็จะน้อยไปตามนะลงทุนน้อยในแง่ของการปรับประสิทธิภาพในการผลิตมันก็จะน้อยไปตาม ในการที่จะคิดมีนวัตกรรมแนวคิดอะไรใหม่ๆอะไรมันก็จะน้อยไปตามนะตรงเนี้ยนะมันมันกลายเป็นว่าไอ้พวกเครื่องยนต์เวลาเนี้ยนะฮะมันมันมันมีหลายตัวเลยนะหลายเครื่องเลยเนี่ยซึ่งดูๆแล้วเนี่ยเรายังไม่น่าพอใจครับ
ค่ะ